สวัสดีค่ะ Pinky Style เองค่ะทุกคน วันนี้นะคะพิงไม่ได้มาแต่งหน้าทำผมเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่พิงจะมาเล่าตำนานวันตรุษจีนกันค่ะ ทุกคนรู้จักวันตรุษจีนใช่ไหม
ตรุษจีนนะครับ
วันตรุษจีน
คนไทยเชื้อสายจีนเราค่อนข้างจะเยอะนะคะ ในประเทศไทย แต่ทุกคนจะสงสัยว่าวันตรุษจีนเนี่ยทำไมถึงมีการเชิดสิงโตทำไมถึงมีการจุดประทัดใช่ไหมคะ หรือทำไมต้องใส่เสื้อผ้าสีแดงในวันตรุษจีน พิงจะมาเล่าประวัติกันค่ะกาลครั้งหนึ่งนะคะ นานมาแล้วที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีสัตว์ในตำนานตัวหนึ่งนะคะ มันเป็นปีศาจร้ายบ้านเราอ่ะจะรู้จักในการเชิดสิงโตนะคะ ปีศาจตัวเนี้ยเขาชื่อว่าปีศาจเหนียง มันคือตัวที่เราเชิดสิงโตนั่นเองทุกคน ปีศาจตัวเนี้ยมันเป็นปีศาจที่ร้ายกาจมากเลยนะ ทุกครั้งที่มันคายผนึกออกมาจากการกลายเป็นหินนะคะ ทุกคนมันจะมาทำลายผู้คน มาขโมยของมาทำลายผู้คนมาฆ่าสัตว์อะไรเงี้ยมันเป็นปีศาจที่แบบไม่ดีเลย ผู้คนเขาก็จะกลัวกันใช่ไหมทุกคน พอเวลาเขากลัวกันเนี่ยเขาก็จะแอบอยู่ในบ้าน ปิดบ้านเอาไว้เพื่อแบบว่าหลบปีศาจเหนียงนั่นเองสรุปแล้วมันจะมีอยู่วันหนึ่งนะคะ มีปีนึงปีศาจเหนียงเขาก็มาทำลายผู้คนเหมือนทุกปีใช่ไหมแต่พอดีว่าหลังบ้านของคนเนี่ยเขาแขวนเสื้อผ้าสีแดงไว้อยู่หลังบ้าน แล้วกลายเป็นว่าในปีนั้นเนี่ยทุกคนรอดปลอดภัยค่ะ กลายเป็นว่าปีนั้นไม่มีใครตาย ปีนั้นรอดพอวันถัดมาเขาก็เลยรู้กันว่าเจ้าปีศาจเนี่ยตัวเนี้ยมันกลัวประทัดมันกลัวเสื้อผ้าสีแดง มันเลยเป็นเทศกาลที่ว่าทำไมวันขึ้นปีใหม่ของจีนเนี่ยเขาถึงมีการจุดประทัดใส่เสื้อผ้าสีแดงในวันตรุษจีนกันค่ะ เพื่อเป็นการไล่ปีศาจเนี่ยไม่ให้มาทำลายผู้คนนั่นเอง นี่ก็เลยเป็นตำนานนะคะ ที่ว่ากันว่าทำไมวันตรุษจีนเราถึงใส่เสื้อผ้าสีแดงทำไมถึงมีการจุดประทัดในการเฉลิมฉลองนั่นเอง ต่อไปนะคะทุกคนพิงจะมาพูดถึงของไหว้เจ้าที่เราไหว้กันตลอดทุกปีนะคะทุกคนเราอยากจะรู้ความหมายกันบ้างไหมเอ่ยว่าที่เราไหว้กันเนี่ยมันหมายความว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นนะคะ ไก่ปกติต้องไหว้ไก่เป็นตัวใช่ไหมทุกคน ไก่ของเราเนี่ยที่เราไหว้หมายถึงความก้าวหน้านั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่เราไหว้นะคะ เป็นเนื้อสัตว์ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือเป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งเนี่ยมันเป็นอาหารขึ้นชื่อของประเทศจีนเลยใช่ไหมทุกคน น้องมีความหมายว่าความบริสุทธิ์นั่นเอง ต่อไปนะคะทุกคนเรามาอยู่ที่หมวดผลไม้กันค่ะ ผลไม้อันดับหนึ่งที่เรานิยมเอามาไหว้กันนะคะ ก็คือส้ม แปลว่าโชคดีนั่นเอง ต่อมานะคะก็คือแอปเปิลแดง แอปเปิลแดงมีความหมายว่าสันติสุขนั่นเองทุกคน เราจะได้แบบมีสันติสุขเนาะในชีวิต ถัดมานะคะ ที่เรานิยมมาไหว้ก็คือสาลี่สีทอง สาลี่สีทองเราจะได้มีเงินไหลมาเทมาดั่งสีทองที่มีอยู่ในสาลี่นั่นเอง ถัดมานะคะของที่นิยมไหว้ก็คือองุ่นแดงนะคะองุ่นแดงหมายความว่ามั่งคั่งนะคะทุกคน และอันสุดท้ายที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือกล้วยหอมหวีใหญ่ กล้วยหอมเนี่ยลักษณะมันจะเป็นเหมือนแมวกวักใช่ไหมหมายถึงกวักเงินเข้าค่ะ กวักโชคลาภให้มาหาเราเยอะๆนั่นเอง ถัดไปนะคะทุกคนไปต่อกันที่หมวดขนมกันเลยค่ะ ขนมนะคะ อันดับหนึ่งที่เราไหว้กันก็คือขนมเข่งนะคะ ขนมเข่งคือมั่งคั่งนะคะทุกคน เราจะได้มั่งคั่งเหมือนขนมเข่งเนาะ ถัดมาต่อที่ขนมเทียน ขนมเทียนเนี่ยเราหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง และอันสุดท้ายนะคะก็คือขนมถ้วยฟู เราจะได้มีชื่อเสียงเฟื่องฟูเหมือนกับถนนถ้วยฟู ถัดมาที่เราแบบรู้จักกันบ้างหรือบางคนก็ไม่รู้จักนะคะ คือขนมซิวท้อหรือภาษาไทยเรียกว่าซาลาเปารูปลูกท้อนั่นเอง มีความหมายก็คือมีชีวิตยืนยาวเหมือนลูกท้อนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะจบแล้วนะคะ กับหมวดทุกอย่างเกี่ยวกับของที่เราไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีนนะคะ ทุกคนใครคิดเห็นยังไงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพิงได้เลยนะคะว่าเฮ้ยสงสัยอะไรหรือเปล่าหรืออยากได้ข้อมูลหรือความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนนะคะ วันนี้พิงไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามพิงได้ทุกช่องทางนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย